สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับท่านใดที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอล อยากสะสมการ์ดนักฟุตบอล อยากได้การ์ดนักฟุตบอลเป็นของสะสมนะครับผู้ผู้คนนะครับหรือท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้าวงการหรืออยากจะได้การ์ดนักฟุตบอลสะสมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีอีกรอบนึงนะครับสำหรับ การ์ดนักฟุตบอลใบนี้นะฮะที่ทุกท่าน ได้เห็นนะครับ ก็อันนี้เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ W.Rooney นี่นะฮะ สมัยที่อยู่แมนยูนะครับซึ่งปัจจุบันนักเตะแขวนสตั๊ดไปแล้วเนาะเป็นโค้ช จำไม่ได้ว่าอยู่ทีมอะไรเออดาร์บี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องขออภัยด้วยนะครับในข้อมูล อันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นของท็อปอีกเหมือนกันครับชื่อว่า Topps Stadium Club นั่นเองนะ นี่นะฮะ W.Rooney นะฮะสีเสื้อของแมนยูเนาะเป็นอีกหนึ่งใบที่ นะครับผมว่ามันเป็นใบคลาสสิกถ้าเป็นใบรุ่นเก่าๆอ่ะก็จะแบบเป็นภาพนะที่เป็นแบบนักเตะกำลัง เล่นอยู่ในแบบในสนามในอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะก็จะบอกนะครับอ่านี่นะประมาณนี้ครับเป็นปี สองพันสิบหก นะท็อปสองพันสิบหก นั่นเองนะครับนี่ดูด้านล่างนะมาที่ผมตรงนี้นะ นะฮะ นี่นะครับนี่เนาะ W.Rooney นั่นเองนะสวยเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวนี้นะฮะเป็นการรุ่นเก่าๆเนาะนี่ในแบบอยู่ในแบบสนามนะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบใบอินเสิร์ตสีสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับฝากแมนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะนะครับว่าท่านใดชื่นชอบก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการฟุตบอลนะฮะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหรือว่าจะเป็นนักเตะคนไหนจะเป็นใครนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ